Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Catch me in my ride, you can catch me in my ride, catch me in my ride.
เจออะไร เจออะไร เจออะไรพี่บอ้ส
โอ ของผมนี่แบบ วัยรุ่นชอบ อย่างพี่มาคงพี่อาจจะไม่ชอบก็ได้
ตรงไหนอ่ะพี่โบ๊ทเล่ามาเด้ พี่โบ๊ทเล่ามาเลยมีอะไรตรงไหนบ้างที่พี่โบ๊ทที่คิดว่าพี่โบ๊ทวัยรุ่นจะชอบอ่ะ
ของผมนะพี่ผมบอกเลยว่าตัว City Hatchback นะพี่ เพราะเราก็เกริ่นไปตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะว่ามันเป็นตัวแต่ง RS นะพี่
แต่งแล้วเหรอนั่นน่ะ
เอาแต่งแล้วแต่งแล้วตัวแต่ง RS เพราะตัวแต่ง RS เนี่ยจะมีความพิเศษการตกแต่งของเขาเอา ที่เราพูดนะของภายในนะเขาจะเน้นไปในโทนที่เป็นสีดำทั้งหมด เข้ามาแล้วรู้สึกถึงความดุดันความสปอร์ตมากพี่ ตรงที่เห็นชัดเจนนะ เป็นผืนที่ใหญ่มากก็คือ หลังคา พื้นหลังคาข้างบนเนี่ยจะเป็นสีดำทั้งผืนเลยนะครับรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงชิ้นส่วนบางส่วน ก็คือเกือบทั้งหมดนะพี่จะมีสีอื่นแทรกอยู่น้อยมาก ก็คือจะดำทั้งหมดเลย แรกสัมผัสที่พอเริ่มสตาร์ทรถนะพี่ ปุ่ม start stop เนี่ย ถ้ายังไม่ได้สตาร์ทนะพี่ มันจะเป็นสีดำพอสตาร์ทปุ๊บ ไฟที่เป็น Engine Start Stop เนี่ยจะเป็นสีแดง
อ๋อที่ว่าสตาร์ทก่อนสตาร์ทปุ๊บแล้วหลุดเลยปุ่ม
<laughs> ไม่ลดไม่ลด เพราะมันจะแทรกก็คือดำแดงอ่ะพี่ก็ความเป็นสปอร์ตนั่นเองนะครับ
ของผมเป็นรุ่น 2020 สำหรับ Mazda 2 Hatchback เนี่ยนะพี่โบ๊ทก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงภายในด้วยนะฮะนะครับ อาจจะแบบไม่ต้องสปอร์ตแบบไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมาก เพราะว่า Mazda เขาแบบซูมซูมสปอร์ตอยู่แล้ว แต่ว่าคันนี้เองเนี่ยนะเขาใส่เปลี่ยนวัสดุอย่างช่องแอร์เองเนี่ยนะจากทุกทีเคยเป็นสีดำนะพี่โบ๊ทนะ ดำ piano black นะครับ ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนไปเป็นสีเงิน
ว้ายว้า แล้วมัน
เป็นเงินด้านนะครับ
จะสปอร์ตตรงไหนอ่ะ
อ้าว อันนี้เงินด้านก็มีนะครับ สักพักหนึ่งแต่รุ่นต่อไปอาจจะเป็นสีแดงขึ้นมา คราวนี้ละตายกันไปหมดเลย โอ้โหพี่โบ๊ท ตอนถอยเนี่ยนะ มีรถด้านข้างมีรถด้านซ้าย รู้หมดอ่ะ เตือนด้วยนะ มาจากด้านหลังก็รู้
ไม่เป็นไรพี่ผมใช้กล้องเพราะกล้องมันปรับได้สามระดับก็ปรับกว้างปรับแคบปรับ ใกล้ได้หมด
อันนี้มีเตือนด้วยข้างหน้าก็มีเตือนว่าจะใกล้ไกลแค่ไหน
อืม
โอ้ 360 องศานี่
อืม
มันดีจริงๆ
อืมแต่เมื่อกี้ผมแอบไปมองอยู่มันเล็กอะเล็ก มองลำบากไม่ชัดด้วย
แต่ก็ดีกว่าไม่มีอ่ะ เอามาดูส่วนของช่วงล่างกันดีกว่าพี่บอส
ครับ
ก็แน่นอนนะเราสองคนเนี่ยก็ จัดได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรผมนี่ให้ช่วงล่างของ Mazda เป็นช่วงล่างที่ขับสนุกแล้วก็ firm ที่สุดในกลุ่มของรถพวกนี้นะ ในกลุ่มรถเล็กขนาดนี้เนี่ย
แหม แหม จำกัดความซะคันอื่นเขาด้อยไปหมดเลย
ในส่วนตัวผมว่าผมชอบอ่ะ ใช่ป่ะ
เออ เมื่อกี้ยังมีคนพูดอยู่หูแม่งแข็งว่ะมันแข็งนะนู่นนี่นั่น
แต่มันก็แข็งนิดหน่อยไง มันก็ต้องแลกมาด้วยกับความแข็งแล้วก็กระเทือนเล็กน้อย
อ๋อ
ซึ่งเป็นวัยรุ่นอ่ะวัยรุ่นอ่ะ
อ๋อ
ใช่ป่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาเป็นเลิศในนี้แล้วกันในส่วนของช่วงล่างนะฮะ
อ่าฮะ
ก็ข้างหน้าแน่นอนนะฮะเขาก็มาจาก เป็น MacPherson strut นะครับ
ครับ
ข้างหลังนี่ก็จะเป็น torsion beam ก็เป็นช่วงล่างของรถขนาดเล็ก
ครับ
ทั่วๆไปเกือบทั้งโลกที่ใช้กันอยู่นะฮะ
ครับ อ่า ถูกครับก็เป็น ตัว City ก็เป็นเหมือนกันครับใช้แบบเดียวกันครับ
แต่ว่า ใครจะมี option มาให้มากกว่ากันฮะพี่โบ๊ทอันนี้เนี่ยนะก็จะมี นอกจาก แม็กข้างหน้าจะเป็น MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงนะฮะข้างหลังเป็น torsion beam แล้วก็ยังจะมีระบบช่วยเหลือก็คือ
ครับ
G Vectoring Control มาให้
ครับ
Plus ด้วยนะเป็นรุ่นใหม่นะฮะเขาสามารถที่จะถอน
อ่าฮะ
คันเร่งขนาดเข้าโค้ง แล้วก็เติมคันเร่งขนาดออกจากโค้งให้ได้ทันที โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรกับคันเร่งเลย รถเขาจัดการให้นะครับนอกจากนั้นก็มี
อืม
ABS นะฮะใส่มาให้นะครับ มีEBD
ครับ
นะครับ Traction Control นะฮะ TS TCS Traction Control ใส่มาให้มีระบบ
อ่าฮะ ผมก็บอกว่าระบบพื้นฐานที่พี่พูดมายังไงของ
ช่วย
Honda มีหมดพี่มีครบมีครบ
แล้วอันนี้ล่ะ ระบบเบรกฉุกเฉินอ่ะ เปิดไฟฉุกเฉิน เวลาถ้าคุณเบรกฉุกเฉินคุณมีไหม
มี ESS มี
ระบบเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนคุณมีไหม
ก็อันนั้นก็ไม่มีไงก็อันนั้นเราพูดกันไปแล้วไอ้พวก blind spot พวกอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีให้ แต่ก็คือจะมีในรุ่นท็อปจะมีในรุ่นท็อปก็ในส่วนต่างๆที่พี่พูดมาก็ผม มีทุกอย่าง ในส่วนของระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับก็มีครบทุกอย่างในระบบของช่วงล่างเนี่ยพอมันเป็นแฮชแบ็กการที่ขับขี่ดีขึ้น
อื
แล้วก็ความคล่องตัวก็มากขึ้น
ม
เนื่องจากด้านท้ายอาจจะสั้นลงไงมันก็เลยความคล่องตัวในการเร่งแซงเข้าช่องนู่นนี่นั่นก็มีความคล่องตัวมากขึ้นช่วงล่างดีขึ้นไม่ค่อยมีอาการท้ายออกเวลาเข้าโค้งเร็วๆหรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยมี
อื
เออนั่นแหละ
มนะฮะ อันนี้ นี่อันนี้เลยอันนี้เลยดีกว่าพี่บอส
ครับ
เรากลับรถปุ๊บนะ Rolling เลยดีกว่า
โอ้โห
ใครถึง 120ก่อนกัน
ได
ต้อนนี้รถโล่งแล้วเราอยู่บน
ได้ได้ไม่มีรถด้วย
เอาไหม rolling นะ
อ่าฮะ
rolling เริ่มที่สัก60นะ60ใครถึงเอาใครถึง120ก่อนกันดีกว่า หรือ rolling ที่40
แล้วแต่พี่เท่าไหร่ก็ได้
ตา40ไม่บอกเอา40เนี่ย40 40 40 1 2 3โอ้โห เอาใหม่เปล่า
ไม่ต้องใหม่นี่มาแล้ว
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย
120แล้ว
เฮ้ย ยังไม่ถึง120เลย
เนี่ยไปแล้วนี่ 140 150 160
เนี่ยเพิ่ง 120 เฮ้ย อันนี้สปอร์ตแล้วสปอร์ต
อ่ะสปอร์ตผมสปอร์ตด้วยผมปิด
เอามา
Econ Mode ด้วย
สปอร์ตมานี่เลยนี่มานี่เลย เกียร์สองเลยเกียร์สอง
เนี่ยสปอร์ตอยู่40นะ
40 40 40 40 40
รถมารถมารถมา
เอาผม 40ละ
อ่ะ5
ไม่เป็นไรรถเราเองเอายัง4 1 2 3ไป
นี่สปอร์ตแล้วนะ
สปอร์ต ใช่ หายทั้งตัว จะบ้าเหรอ
120
ถึงแล้วเหรอนี่ยังไม่ถึง
ผมถึงไปแล้วนี่104แล้ว
ยังไม่ถึงนี่เพิ่ง 120เนี่ยตาย
105
ตาย
106
อยากลองอีกทีแต่ก็เขินแล้วอ่ะพี่โบ๊ทไม่กล้าแล้วอ่ะ
อ่ะผมให้พี่สปอร์ตไหมแล้วผม manual ไอ้ผม normal ธรรมดาเกียร์
ไม่ต้อง
S เกียร์ D ธรรมดา
อยากรู้ว่าคราวนี้รถมันโล่งเริ่มเยอะโล่งเยอะอยากรู้ว่าผม ถึง120แล้วพี่โบ๊ท ไปที่เท่าไหร่
อ่ะได้
เอาไหม
ได้
ผมลดลงมาเหลือ40 นะ
แล้วจะเป็นสปอร์ต
ข้างหน้าโล่ง
สปอร์ตหรืออะไร
เป็นสปอร์ตนี่แหละเอาเต็มที่ของมันเลย
อ่ะได้
40ละ40ละ
ครับ
เอายัง
40แล้ว
1 2 1 2 3
90 100
โอ้ยเดี๋ยวดิ
110 120 130
ยังไม่ถึง
140
อ่ะ120ละ
150
ว้าย
150 150
ไอ้แพ้เป็นทุ่งเลยว่ะ
เป็นไรครับพี่กบ มันเป็นเรื่องที่ต้องเล่าขานไปได้อีกนานเลยพี่
ตั้งแต่ผมลองรถมาที่เป็นแบบรถ segment เดียวกันนะ
ครับ
ยังไม่มีใครเคยทำกับผมได้ขนาดนี้
ต้นรายการพี่บอกผมว่าไงนะ
แรงสุดสิผมว่าผมต้องแรง เต็มที่ก็ นึกออกไหมเต็มที่ก็ไปกันแบบหัวเหมอหัวเหมอไปเรื่อยๆ
อืม ก็แบบอาจอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่นี่ ไปไหนแล้วเนี่ย
อันนี้แพ้ครับคุณผู้ชมแพ้ขาดลอยครับสำหรับ0 ถึง 100 เรา
ครับ
rolling ออกนะที่
ครับผม
40นะครับแล้วใครถึง120ก่อนกันคนนั้นชนะ
ผมถึงเท่าไหร่นะพี่ถึง 120
ประมาณ พี่โบ๊ทไป150แล้ว <laughs> อันนี้เพิ่งถึง120อ่ะ
ครับแต่อันนี้คือเป็นอยู่เราดูพื้นที่ดูหนทางดีแล้วนะครับถึงทดลองกัน
คิดดูดิ อย่างดีใช่ใช่ใช่
อือฮึอือฮึ
นะฮะแต่แน่นอนนะใครชอบ option เยอะๆนะ
อือฮึ
นี่เลย
อือฮึ
Mazda 2ใส่มาให้เพียบ
วัยรุ่นน่าจะชอบอย่างนี้แรง
ทำไมอ่ะ
แรง ขับดี
ขยี้จัง อ่ะกินน้ำมันเท่าไหร่
เอ้ย
เอาแล้ว เอาแล้ว
กินน้ำมันนะครับก็อยู่ 17.0 พี่ อือฮึเท่าไหร่นะ240โลโดยประมาณ
17.0 240 โลโดยประมาณนะฮะ
อือฮึ 17.0 นี่เราเหยียบกันพอสมควรอ่ะ
ใช่
อ่าฮะ
ของผมก็ออกมาอยู่ที่ 19.2 อ่ะ
อื
เพราะฉะนั้นก็บอกนะครับว่ายังประหยัดอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าแน่นอนครับแรงอาจจะสู้ไม่ได้แต่เรื่องราคาอาจจะสู้ได้นะ
อฮึอือฮึ อือฮึ ราคาเท่าไหร่ครับ
เงียบอีกแล้วทำปากอย่างนี้ทำเจออย่างนี้แพ้ทั่ว
โอ้โห
690,000 บาทถ้วน
อือหือของผม749
อะไรนะ
749
749
เบาๆดิเบาๆแต่ก็ได้
ออปชั่นไม่มี
มี แหม
ขั
มี
บปุ๊บกินน้ำมันเยอะกว่าอีกต่างหาก
เอ้าแต่แรง
โอ้ย
กว้าง ขนของได้เยอะกว่า
โอ้ยโดน โอ้ยโดนโดนเขาสวนกันมาที
<laughs>
สู้ไม่ได้
โอ้ข้างหลังนี่นั่งได้4คนแน่ๆ5คนยังไหวเลย
ก็สำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาครับ 2คันนี้สนุกจริงๆนะครับ
ครับผม สนุกสนุกสนุก
แล้วก็มีข้อแลกหมัดให้แบบเยอะแยะกันไปหมดเลย
อือฮึอือฮึ
นะฮะว่าใครชอบแบบไหนอะไรอย่างไร เราทำให้ดูแล้ว
อ่าฮะ
นะครับ
ก็คือจริงๆมันเป็น2คันเนี่ยเป็นสไตล์เดียวกันแต่มันเอื้อประโยชน์ต่างกัน
อือฮึ ใช่
ครับผม
คุณผู้ชมครับพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกๆวันอาทิตย์นะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งทางทีวี 5 HD1 กด 1ครับ
รวมถึงอีก3ช่องทางออนไลน์นะครับช่องทางแรกครับ Facebook Fanpage ของคนรักรถ Car Lover ครับช่องทางที่2ติดตามเราย้อนหลังได้นะครับ สั่นกระดิ่งไว้ Subscribe ไว้นะครับที่ทาง YouTube รายการของคนรักรถนะครับช่องทางสุดท้ายครับติดตามข่าวสารยานยนต์ได้ที่ www.carvariety.com ครับผมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับพี่กบ
ครับ
เราต้องขอขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะครับที่มอบรถ All New Isuzu D-Max พานุภาพพลิกโลกนะครับที่ให้ทีมงานเราเดินทางมาถ่ายทำรายการในวันนี้ครับผม
พลิกโล ก ครับผมและตอนนี้นะคุณผู้ชมครับและพี่โบ๊ทครับเรายังอยู่ในสถานการณ์โควิดที่รุนแรงที่สุด
ครับ อือฮึ
นะครับและก็ยังจะไม่หมดไปจากประเทศไทยในไม่ช้านี้นะครับเพราะฉะนั้น keep distancing นะครับแล้วก็ล้างมือ
ครับผม
บ่อย
กินร้อนช้อนเรา
ๆ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นการ์ดอย่าตกครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ